สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจแม่ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแสดงเทคนิคพิเศษนะครับที่หลายคนยังไม่รู้นะครับคือการที่เรานะครับกำหนด Pattern Fill หรือ Hatch นะครับ based on layer ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับผมทำ section cut ขึ้นมา แล้วนะครับผมสามารถที่จะกำหนดนะครับ section ได้เลยนะครับง่ายๆเลยดูเทคนิคนะครับยกอย่างเช่นนะครับ ผม ลบตรงนี้ออกครับ แล้วผมก็ลบ section ออกไป นะครับดูนะเดี๋ยวผมตัด section นะครับกด section คลิกตัดแล้วผมก็เลื่อนเข้าไปครับ ไม่ใช่ plugin นะครับเป็นเทคนิคธรรมดานี่แหละนะครับต่อมาครับปุ๊บนะครับนะครับผมตัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปิดตรงนี้ก่อน section ตรงนี้ก่อนนะครับเอาละปกติแล้วมันจะเป็นกลวงอย่างนี้ครับ ปกตินะครับวิธีการทำ section นะครับให้มันปิดตันนะครับในโปรแกรม SketchUp เนี่ยให้เราคลิกขวาครับแล้วกดคำสั่งที่เรียกว่า นะครับ อยู่ไหนเอ่ย create group from slice ครับคลิกเลย เมื่อคลิกเสร็จนะครับเราจะมี section ตัดอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราไม่เห็นง่ายๆนะครับเราต้องกด outliner ดูจะเห็นว่ามีการเกิดกรุ๊ปขึ้นมานะครับแล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับเลื่อนออกมา1มิลครับเพื่อให้เปิดทางนะครับให้เห็น section เอาละผมดับเบิลคลิกเข้าไปใน outliner นะครับผมก็จะเห็นนะครับส่วนที่เป็น ดินครับ และส่วนนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นคอนกรีต เอาละครับเดี๋ยวผมจะย้ายส่วนนี้นะครับให้ไปอยู่ใน layer ของ นะครับคอนกรีต RC section ครับ และผมย้าย layer นี้ครับให้ไปอยู่ใน layer Earth section และเห็นไหมครับทันทีที่ผมย้ายเข้าไปครับมันก็จะโดนนะครับ pattern เป็นแนวคอนกรีตแล้วก็นะครับดินเลยซึ่งตรงนี้กำหนดได้ง่ายๆผ่านการใช้ layer ครับ เห็นไหมครับว่า layer ผมกำหนด layer ให้เป็นนะครับคอนกรีต แล้วก็เป็น Earth เห็นไหมครับนี่คือหลักการง่ายๆครับเราสามารถที่จะกำหนดนะครับสีนะครับแทนที่เป็น layer ได้เลยนะครับแล้วนี่คือกลยุทธ์ง่ายๆครับในการที่เราจะสามารถนะครับตัด section ได้รวดเร็วเลยแล้วก็กำหนดนะครับ pattern ตรงนี้ นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับกำหนดได้เลยนะครับสวัสดีครับ